ในงานอาชีพเครือข่ายเนี่ยนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างจะส่งเสริมเรื่องสุขภาพให้กับเรา เนื่องจากอะไรบ้าง เช่น บางคนต้องทำงานโรงงานเสี่ยงกับสารเคมีสารพิษในโรงงานนะครับ หรือบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเกี่ยวกับโรงงานทอผ้าเนี่ยบางทีมลพิษในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับในอาชีพบางอาชีพเนี่ยคือไม่ได้ส่งเสริมสุขภาพ นอกจากที่ว่าไม่ไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วนะยังมีอีกมุมหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ไม่ได้ส่งเสริมสุขภาพเท่าไหร่เพราะว่างานที่ทำเนี่ยตัวเองหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องไปอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ในสารเคมีสำหรับคนทำโรงงานอย่างนี้นะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอ่อยืนลวกก๋วยเตี๋ยวนึกภาพออกไหม <laughs> ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าหน้าเตาร้อนๆ <laughs> นะครับ
ค่ะอัพ
ลองนึกลองนึกถึงผู้ชายนะผู้ชายที่ยืนหน้าเตาร้อนๆแบบนั้นต่อเนื่องร้านก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีบางคนเป็นหมันไปเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอัพ
อันนี้ อันนี้คือเรื่องสุขภาพที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดมุมพวกนี้นะหรือบางคนเนี่ยทำอาชีพเกษตรกรอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเตี่ยผมทำทำสวนก็จะเจอแต่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงฉีดพ่นนะครับลูกๆหลานๆที่อยู่ในสวนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสวนธรรมชาติแบบเมื่อก่อนอาจารย์กุ้งเข้าใจไหมฮะอาชีพเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้เคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวก็เจ็บออดๆแอดแอดป่วยง่ายเข้าโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ครับผมพาพ่อไปตรวจเลือดนะครับไปตรวจกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่รัสเซียเขาสแกนแบบคลื่นเนี่ยปรากฏว่าทุกวันนี้ยังเจอสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในเซลล์อยู่ในปอดอยู่ในกระเพาะครับอยู่ในร่างกายครับอยู่ในเลือดครับ
ค่ะ ตกค้างค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเจอโลหะหนักเนี่ยสารตะกั่วบ้างอะไรบ้างอยู่
อืมโลหะหนักใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าในมิติของคำว่า F สุขภาพเนี่ยมันอาชีพที่เราทำมันมีผลต่อสุขภาพหรือบางคนขับแท็กซี่อาจารย์กุ้งบางคนขับแท็กซี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีไม่ได้พักครับเพราะว่าคนในขณะที่คนอื่นนอนตัวเองก็ต้องมาขับรถรับผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือบางคนทำงานกลางคืนเนาะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือทำงานที่แบบต้องบริการคนกลางคืนแล้วมันก็อดหลับอดนอนนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่กับเหล้าอยู่กับแอลกอฮอล์หรือบางทีบางคนเป็นนักร้องนะรายได้ดีนะมีชื่อเสียงแล้วก็รายได้ดีมากแต่มันต้องไปร้องเพลงตามร้านอาหารโน่นนี่นั่นก็ดึกดื่นอดหลับอดนอนพออายุเริ่มมากงานนั้นก็ทำให้เราเสื่อมง่ายนะครับวงนาฬิกาชีวิตไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยโอ้ถ้ายกตัวอย่างอาชีพที่ทำให้เสียสุขภาพนี่เยอะมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะเยอะเยอะ อัพอัพแล้วทีนี้กุ้งขอเป็นตัวแทนงานประจำอัพแล้วรู้ไหมว่าฝ่ายบุคคลทำอะไรกับเราถ้าเราลางานหนึ่งเดือนอ่ะอัพคิดถึงความไม่ปลอดภัยนะ
แม้ ครับ อืมครับ อืม
ฝ่ายบุคคล
อืม
treat เราหรือ treat เราหรือเห็นใจเราแบบไหน
อืม
จ่ายคุณเป็นค่าจ้างตลอดชีวิตไหมแล้วไปนอนอยู่บ้านเลยขอโทษเต็มที่สามเดือน
อืม อืม
ขอโทษเต็มที่กุ้งทำอยู่ตอนนี้คือกุ้งส่งให้น้องคนที่ที่รถชนพิการ คำเดียวที่บริษัทตอบได้คือขอแสดงความเสียใจด้วยนะคุณเป็นเจ้าหญิงนิทราแต่ตอนนี้ลูกน้องกุ้งเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดชีวิตอัพ สิ่งที่ทำได้คือมอบเงินไปให้ลูกแสนกว่าบาทอัพลูกน้องกุ้งเองเพราะฉะนั้นกุ้งถึงบอกว่าใครทำงานที่มันไม่ปลอดภัยให้คิดและรักตัวเองเยอะๆวันหนึ่งที่คุณเป็นอะไรบริษัทส่งแค่คำว่าขอแสดงความเสียใจนะคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้เราไม่ได้โอ้โหเจ็บปวดค่ะอัพบอกเลยตอนนี้ลูกน้องกุ้งนอนเจ้าหญิงนิทราอยู่กินโปรตีนกินเอโมราอยู่ทุกเดือนค่ะอัพ
อือหื อสะเทือนมาก
โดนเต็มๆค่ะโดนเอง
แม้ เข้าใจเลยเข้าใจเลยนี่เห็นไหมนี่ถ้าเรามาได้แชร์กันเรื่องนี้เยอะๆผมว่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเราพูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะได้เป็น
มีรูปให้ดูด้วยนะคะอัพเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยใครอยากคุยกับกุ้งยาวเลยมีมีรูปให้ดูด้วยว่าลูกน้องกุ้งนอนสภาพไหนไว้มีคุยกัน
อันนี้ชัดมากเรื่องนี้สุขภาพชัดมากแล้วผมเองพูดนิดนึงนะครับสมัยก่อนผมทำงานเป็นพยาบาลอยู่เวลาเข้าเคสโดยเฉพาะห้องผ่าตัดเนี่ยหมอเนี่ยหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ครับ
ค่ะ
ต่อให้หมอไม่สบายอยู่ต่อให้หมอเนี่ยเป็นโรคกระเพาะอยู่ตอนนั้นนะครับแต่เวลาเข้าเคสผ่าตัดไปแล้วนะครับ จะวางมือทุกอย่างแล้วก็มากินไม่ได้เพราะว่าความเป็นความตายของคนไข้ตรงหน้าคุณเนี่ยตอนนั้นมันเป็นความรับผิดชอบ บางทีมันเคสต่อเนื่องที่ผ่าตัดเนี่ยโอ้สิบกว่าชั่วโมงนะครับสิบหกชั่วโมงยังเคยมีเลยสูงสุด
ค่ะ
ที่ต้องยืนช่วยชีวิตคนนะครับ
โอ้
แต่ชีวิตตัวเองแย่ในหลายอาชีพเนี่ยนะครับ
โอ้โห
เราทำยิ่งทำสุขภาพยิ่งแย่ว่างั้นเถอะเนาะเอาประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า ใครที่เข้ามานะครับในเลือกในอาชีพนี้คุณมีโอกาสที่สามารถดีไซน์เอฟสุขภาพของคุณได้นอกจากสินค้าแล้วนะครับลักษณะการทำงานที่อิสระกำหนดเองได้ป่วยก็หยุดได้ไม่สบายก็พักได้นะครับอันเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
Fit to Body หรือสุขภาพเลยขอบคุณมากครับอัพกุ้งครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ